อานิสงส์สร้างพระปิดเจดีย์ ตอนที่3บุญจากการสร้างพุทธเจดีย์ทองคำทำให้หยิบจับอะไร ก็เป็นเพชรนิลจินดาในทันที บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต เป็นประดุจแก้วสารพัดนึก ที่บันดาลความสำเร็จให้กับเราได้ทุกๆอย่าง นึกอยากจะได้อะไร ก็สำเร็จอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ผู้มีบุญมาก จะเป็นทางมาแห่งสิริมงคล เป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย สมบัติต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามา ให้เราได้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ส่วนผู้มีบุญน้อย มีความตระหนี่อยู่ในใจ ความตระหนี่ก็จะผลักสมบัติออกจากตัว นำเอาความวิบัติเข้ามาแทนที่ ทำอะไรก็จะพบแต่ปัญหาและอุปสรรคมากมาย กว่าจะได้ทรัพย์มา ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยยากลำบากมาก แม้จะได้ทรัพย์มาก็ได้ไม่เต็มส่วน แต่สำหรับผู้ที่มีบุญ ที่ได้สั่งสมบุญมาดีในอดีตอย่างดีแล้ว ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยในการแสวงหาทรัพย์ เพราะทรัพย์จะวิ่งเข้ามาหาเอง และจะหลั่งไหลมาอย่างมากมายจนคาดไม่ถึง ดังเรื่องของเด็กหญิงผู้มีบุญท่านหนึ่ง ได้บริจาคเครื่องประดับ ที่ทำด้วยทองคำของตน มาร่วมสร้างพระเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ระลึก นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยผลบุญนี้เอง เมื่อเธอได้หยิบจับกระเบื้อง หิน กรวด ก็เปลี่ยนเป็นเพชรนิลจินดาในทันที เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เสด็จดับขันธปรินิพพาน มหาชน อยากบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ จึงช่วยกันบริจาคเงินทองทุ่มเทชีวิตจิตใจ เพื่อสร้างพระเจดีย์ทองสูง1 โยชน์ ในขณะนั้น ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ได้เที่ยวไปดูการก่อสร้างพระเจดีย์กับมารดา เธอได้เห็นมหาชนมากมาย กำลังช่วยกันก่อสร้างพระเจดีย์ ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา เด็กหญิงนั้น จึงได้ถามมารดาของตนว่า แม่จ๋า คนเหล่านี้น่ะ กำลังทำอะไรอยู่ ทำไมพวกเขาน่ะ ดูเหมือนจะเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีความสุขละจ๊ะ มารดาจึงตอบว่า ลูกจ๋า พวกเขาน่ะกำลังทำอิฐทองคำ เพื่อสร้างพระเจดีย์ทองสูง1 โยชน์ บูชาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ เด็กหญิงนั้นได้ฟังแล้วก็มีจิตเลื่อมใสอยากจะร่วมสร้างด้วย จึงบอกกับมารดาว่า แม่จ๋า ที่คอของหนูน่ะ มีเครื่องประดับที่ทำด้วยทองคำอยู่ หนูอยากจะถวายเครื่องประดับนี้เป็นพุทธบูชา เพื่อร่วมสร้างพระเจดีย์นี้ด้วย มารดาเห็นลูกมีศรัทธาเช่นนั้น ก็อนุโมทนาบุญในความตั้งใจดีของลูก ที่ลูกได้มีโอกาสทำบุญให้ทานตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะการสร้างพระเจดีย์ ซึ่งมีการสร้างเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อเสร็จแล้วก็หมดโอกาสที่จะได้สร้าง เด็กหญิงนั้น จึงปลดเครื่องประดับของตนออกจากคอ แล้วมอบให้ในช่างทอง เพื่อนำไปเป็นส่วนหนึ่งของอิฐทองคำ ที่ใช้ในการก่อสร้างพระเจดีย์ และเมื่อมหาเจดีย์ทองคำ ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กหญิงนั้น ก็ได้มาร่วมฉลองพระเจดีย์ ด้วยจิตที่เบิกบาน เพราะตนได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างเองกับมือ ด้วยอานิสงส์แห่งความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ถวายทองคำสร้างพระเจดีย์ในครั้งนั้น เมื่อละโลกนี้ไป ได้ไปบังเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวไปมาในเทวโลก ยาวนานถึงหนึ่งกัป ครั้นมาในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นางได้มาเกิดในหมู่บ้านนาลกะ มีชื่อว่าเสสวดี มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสดุจทองคำ วันหนึ่ง มารดาของเธอ ได้ใช้ให้เธอไปซื้อน้ำมันที่ตลาดใกล้บ้าน ในตลาดนั้น มีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นพ่อค้า กำลังขุดสมบัติ มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา ที่บิดาฝังเก็บไว้ แต่เมื่อขุดขึ้นมาแล้ว สมบัติเหล่านั้นกลับกลายเป็นกระเบื้อง หินและกรวดไปหมด เพราะไม่มีบุญที่จะครอบครองสมบัติเหล่านี้ ลูกเศรษฐี จึงได้นำมากองรวมกันไว้โดยคิดว่า สมบัติเหล่านี้ อาจจะเป็นของผู้มีบุญคนใดคนหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้สมบัติกลับคืนมาเหมือนเดิม ในขณะนั้นเอง นางเสสาวดีเดินผ่านมาพอดี ได้เห็นลูกเศรษฐีจึงกล่าวว่า ทำไมท่านถึงเอาเพชรนิลจินดามากองไว้ที่ตลาดอย่างนี้ล่ะ ท่านควรเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้จะดีกว่า ลูกเศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็รู้ว่า หญิงผู้นี้เป็นคนมีบุญ สมบัติทั้งหมดนี้ กำลังรอเธอผู้มีบุญมาเป็นเจ้าของ จึงให้นางเสสาวดี ลองหยิบเศษกระเบื้อง หินและกรวดขึ้นมาดู ของทุกอย่างที่นางเสสาวดีหยิบจับ ก็กลายเป็นแก้วแหวนเงินทองรัตนชาติเพชรนิลจินดา ต่อหน้าต่อตาทันที ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ได้สร้างพระเจดีย์ ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ลูกเศรษฐีนั้นดีใจมาก จึงรีบไปหามารดาของนางเสสาวดีทันที เพื่อขอแต่งงานกับนาง แล้วมอบทรัพย์สมบัติอันมีมูลค่ามาก ให้แก่มารดาของนางเสสาวดี ตั้งแต่นางเสสาวดี ได้มาอยู่ในเรือนของลูกเศรษฐี สมบัติทั้งหมดก็กลับบริบูรณ์ขึ้นมาใหม่ ลูกของเศรษฐี จึงพานางไปที่ห้องเก็บสมบัติแล้วถามว่า น้องเห็นอะไรในห้องนี้บ้างไหม ส่วนพี่น่ะ เห็นมีแต่ถ่านเต็มไปหมดเลย นางเสสาวดีก็ตอบว่า พี่ ฉันน่ะ เห็นสมบัติแก้วแหวนเงินทองมากมายเต็มไปหมดเลย เมื่อนางกล่าวจบ ลูกของเศรษฐีก็ได้เห็นสมบัติทุกอย่างตามที่นางบอก ลูกเศรษฐีจึงกล่าวกับนางเสสาวดีว่า สมบัติของพี่เหล่านี้น่ะกลายเป็นถ่าน เพราะพี่ไม่มีบุญพอที่จะใช้สอยได้ แต่บังเกิดขึ้นมาใหม่ ได้โดยบุญของน้อง ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย พี่จะยกสมบัติเหล่านี้ให้น้องคอยดูแล น้องจะนำไปใช้สร้างบุญสร้างบารมีก็ตามใจเถอะ แล้วนางเสสาวดี ก็ได้เปลี่ยนทรัพย์สมบัติให้กลายเป็นบุญ ด้วยการฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เมื่อนางละสังขาร ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก จะเห็นว่า บุญจากการสร้างพระเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์มากมายมหาศาล ย่อมส่งผลให้มีโภคทรัพย์สมบัติมากมาย หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สามารถนำมาใช้สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นในช่วงนี้ ได้มีบุญพิเศษบังเกิดขึ้น คือการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวปิดเจดีย์ โอกาสนี้โอกาสเดียวเท่านั้น ดังนั้นในช่วงนี้ ได้มีบุญพิเศษบังเกิดขึ้น คือการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวปิดเจดีย์ โอกาสนี้โอกาสเดียวเท่านั้น เพื่อประดิษฐานณภายในมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์แห่งพระรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์ องค์พระประจำตัวนี้ ได้ใช้วัสดุที่คงทนถาวร สามารถอยู่ได้นานนับพันปี ผู้สร้างองค์พระ ไม่เพียงแต่จะได้บุญจากการสร้างพระพุทธปฏิมากรเท่านั้น แต่ยังได้บุญจากการร่วมสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ ให้เป็นเจดีย์แห่งพระรัตนตรัย ที่เสร็จสมบูรณ์อีกด้วย และเมื่อมหาธรรมกายเจดีย์สร้างเสร็จสมบูรณ์ ก็จะเป็นศูนย์รวมใจ ในการทำความดีของชาวพุทธทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นมรดกทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะมีผลต่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปเป็นพันๆปี จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้มาสร้างพระธรรมกายประจำตัว จารึกชื่อสกุลของท่านเอง ไว้ที่ฐานขององค์พระ หนึ่งชื่อต่อหนึ่งองค์ เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของมนุษย์และเทวดา ตราบนานเท่านาน นี้จึงเป็นบุญใหญ่ ที่พวกเราทุกคนจะพลาดไม่ได้ และเราจะได้มาร่วมกัน หล่อองค์พระธรรมกายประจำตัวของเราเพื่อปิดเจดีย์ ในวันคุ้มครองโลก ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2552 นี้ โดยพร้อมเพรียงกัน